ครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ เรียกว่าแฟลชประกายแสง NuTTy แล้วกัน <laughs> ไม่เอากากประกายแสงแล้วโอเค อันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 420 นะฮะ ดูพลังนี้ฮะ 99666 โอ้โหเลขสวยจริงๆคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะฮะ คือผมอาจจะคอมแล้วก็ นั่นแหละฮะ ไม่มีโปรแกรมตัดต่อตัด อัดยาวๆเลยโอเคผมจะเล่าให้ฟังนะฮะว่า ทำไมถึงมาเล่นเซิร์ฟนี้นะฮะก็จริงๆอยากจะทำคอนเทนต์สายฟรีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เซิร์ฟ 370 ที่จานเจ ชวนเล่นนะฮะแล้วจานเจก็เลิกเล่นไปผมได้โซนิกปุ๊บตอนเลเวล50ผมก็เลิกเล่นฮะเพราะว่าไม่มีเวลาเล่นกับมันแล้วทีนี้ ก็ได้แรงบันดาลใจใหม่จาก เพจวันฮะลูกเพจของผมเพจวันที่คลิปปูอะฮะ เขาก็ชวนเล่นแต่เขาชวนเล่น <laughs> ช้าไป5วันแล้วนะ ผมเพิ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้ตอน วันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อคืนวันเสาร์เวลาประมาณนี้เลยเวลาประมาณ 5 ทุ่ม วันเสาร์ประมาณ 5 ทุ่มซึ่งเซิร์ฟเปิดไปแล้ว5วัน <laughs> เซิร์ฟเปิดไปแล้ว5วันบอกเพจวันบอกลุงดินชวนเล่นนี่เราเอ้าเหรอโอเค งั้นมาเล่นด้วยแล้วพอเข้ามาปุ๊บก็ได้อยู่กิวลุงดินเลยฮะ นี่ฮะ นอก เมตาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ที่รู้คือกิวลุงดิน e-sport ฮะ เนี่ย ก็คอนเทนต์หลักๆของเซิร์ฟนี้ คือจะเป็นสายฟรีฮะสายฟรีจ๋าๆเลย เติมเงิน เราไม่เติมฮะ ฟุบุกิ ไม่จำเป็นครับ พลังตอนนี้เดี๋ยวนะเล่นมาตั้งแต่วันเสาร์ใช่ไหม เสาร์ตอนกลางคืนอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันนี้วันพฤหัสเวลาประมาณนี้เท่ากับประมาณ6วันเต็มๆแล้ว พลังเกือบ 100,000 จริงๆผมปั้น 100,000 ได้เลยนะแต่ว่าเลขมันสวยดีก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน ก็คนก็ค่อนข้างเยอะฮะแล้วผมก็รู้ด้วยว่าเขา พวกเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะสุ่มเอาโจเซ่กันถ้าเขาไม่ได้โจเซ่เขาก็รี ID มาสมัครใหม่แล้วจนกว่าจะได้โจเซ่แต่ผมขี้เกียจเล่นไง ผมก็เลยได้ ตัวนี้มาฮะ ราชาทะเลลึกฮะ ราชาทะเลลึกแล้วตัวที่2เพิ่งได้วันนี้เลยฮะ ราชาใต้ดินฮะ ราชาใต้ดิน2ราชานี้ซึ่งผมไม่น่าจะปั้นราชาใต้ดินผมมีแนวคิดว่าจะทำสติงเกอร์ให้สุดๆเพราะว่ามันไหลตายได้แล้วก็ทำ combo กับพวกกระดูกหักนะ ก็จะเป็นฟุกุเกาเปิด Beast King ไล่ข่วนใช่ไหมกระดูกหักเนี่ยพยายามทำ2ดาวให้หมดจะได้ปลดล็อก passive เนาะ โปเกเกาเปิด Beast King ไล่ตบหน้ากากหวานไล่ทุบติดกระดูกหัก Beast King ไล่ตบอีก แล้วก็นี่เป็นตัวแท้งของทีมเป็นคอด้วยคอบางทีก็สลับกัน คอผ่านด่านก็จะใช้ หน้ากากหวานถ้าเกิดคอ PVP ก็ใช้คอราชาทะเลลึก เนาะ จะได้สะท้อนแล้วก็นี่นะครับตัวปิดเกมของผมก็คือ Stinger combo กับ Passive น่านฟ้าStinger Passive มันบางคนอาจไม่รู้นะฮะเพราะมันไหลตายได้มันเหมือน Butterfly ฮะ จะพูดยังไงดีคือถ้าเกิดมัน last ได้ มันจะทำโบนัสพลังโจมตี 100% ต่อเป้าหมายศัตรูที่มีค่าเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุด มากสุด 2 ครั้ง โหดนะฮะโหดมากเลยแล้วก็ combo กับน่านฟ้าคือ damage โบนัสเพิ่มอีก 20% เท่ากับพลังโจมตี 120% จะไปหา ตัวศัตรูที่มีค่า HP ต่ำสุดตอนนั้นซึ่งการทำ combo อย่างเงี้ยใน PVP มันดีมากตรงที่ไอเนี่ยมันไหลตายได้คือเราปิดฉากด้วยไอ้พวกก่อนหน้านี้ไม่ได้แต่เราปิดฉากด้วย Stinger ได้นั่นเองก็จะประมาณนี้ แต่คอนเทนต์หลักจริงๆแล้วอ่ะ คือผมน่าจะดองตั๋วดำไปเรื่อยๆ จนปู่บอมครั้งนี้น่าจะไม่ทันแต่ว่าปู่บอมตอน return น่าจะทัน เพราะฉะนั้นผมจะเก็บปู่บอมแล้วก็ ไปทีก็ SSR บวกเลยฮะแต่ถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็คือสุ่มได้ก่อนการันตีผมก็จะไม่เอาการันตีเพราะว่าตั๋วดำมันสำหรับสายฟรีมันมีค่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้สุ่มได้แล้วได้ตัว SSR ตัวนั้นก่อนการันตีอย่างเช่นปู่บอมได้ก่อนการันตีผมก็จะเก็บ ตั๋วดำ ไว้ใช้กับตัวหน้าต่อไป แล้วถ้าเกิดมันได้ก่อนการันตีเรื่อยๆมันก็จะคุ้มกับสายฟรีมากๆเพราะว่าก็จะได้ตัวมาปั้นเรื่อยๆแบบ มันดีเผลอๆอาจจะได้โซนิก2แล้วก็ผมก็เก็บอีกที ยาวไปจนถึง SSR บวกเลยนั่นก็คือ น่าจะเป็นด้วงนะ ผมน่าจะปั้นด้วงให้สุดๆก็โอนของจากราชาทะเลลึกไปเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็คือมันยังปั้นอะไรได้ไม่มากก็ไม่มีอุปกรณ์ทองเลยซึ่ง แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่านี่เพิ่งมาเล่นใหม่ถูกไหม อันนี้ก็เก็บอุปกรณ์ส้มจากกิจกรรมฤดูกีฬานี่ผ่านค่อนข้างง่ายอยู่นะ มันออกแบบมาให้แบบ คนเล่นใหม่ก็ผ่านด่านพวกนี้ง่ายๆก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเซิร์ฟนี้เขาไปถึงไหนกันแล้ว ก็ที่1นะฮะก็ 400,000 นะพลัง 400,000 เลเวล56นะ โอเคส่วนคนเล่นตั้งแต่วันแรกน่าจะ56แล้วก็สายเติมนะ ดูทีมเขา โอ้โหนี่ปิดตัวละครนะแต่ว่ามีซอมบี้แมนแน่นอนนะ ตัวละครสุดเก่งก็ ที่1เลยฮะ หน้ากากหวานฮะ <laughs> มีไมค์3ดาวด้วย คือ ตามไม่ทันแน่นอนฮะ ประมาณนี้ แล้วก็อันดับลานประลองผมเพิ่งขึ้น โกได้วันนี้เลยฮะ โกได้แล้วก็อีก2วันจะเปิดให้เข้าสู่ อะไรนะระดับเพชร diamond อะ2 วันนะ ประมาณนั้นนี่อยู่อันดับ212เนาะผลต่อสู้นี่โดนเตะลงมาเพราะว่า <laughs> ไปขอขึ้นจาก อัลลี่เนาะ อัลลี่เขามี ทีมเขามีนี่ด้วยโจเซ่ด้วย นี่ฮะผมก็ไต่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็พลังเกือบ 100,000 ภายใน 6 วันนี้ผมก็ถือว่า โอเคนะใช้ได้เลยใช้ได้เลยก็ตาม plan พวกนี้ แล้วก็ได้โบนัสจากพวกกิจกรรมนะเนี่ยฮะเศษดูเศษหน้ากากหวานผม100 เศษ ทำขึ้น4 ดาว 5 ดาวสบายๆเลยก็น่าจะขึ้น 5 ดาวได้ ง่ายๆก็แค่เก็บตาอันนี้ไปเรื่อยๆ ก็เก็บทุกวันฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์แบบ ดองไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นสายฟรีนะ เลเวล43แล้ว ผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าพวกปู่บอมเข้า หรือไม่ก็แบบจะเอามาอัปเดตเรื่อยๆว่าสถานการณ์ตอนนี้แบบไปถึงไหนแล้วแบบสายฟรีอยู่รอดไหมเนาะแต่ผมว่าอยู่รอดแหละเซิร์ฟหลังๆแต่ว่าคนมีโจเซ่เยอะมากเลยนะ ผมจะบอกว่าคนมีโจเซ่เยอะแต่ว่า เขายังไม่ปั้นกันเพราะว่า มันโจเซ่มันจะเก่งได้ก็ต้องมีทัช2เข้ามา combo ด้วยส่วนใหญ่เขาก็จะปั้น ตัว damage หลักพวก damage หมู่นะเพราะโจเซ่มันทำแค่3ตัวข้างหน้าเนาะ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะตอมิกบอลทองฟูบุกิไม่ก็ นี่นะมีด้วงด้วยนะมีแทงท็อปด้วยนะแล้วก็ทัตสึมากิกันนะ ก็จะประมาณนี้ เนาะก็รอชมต่อไปฮะว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่หลักๆแน่ๆก็คือเอาปู่บอมฮะปู่บอมแน่ๆเป็นคอหลักแล้วก็จะได้ผ่านด่านง่ายๆเนาะ แล้วก็ SSR บวกที่ผมเล็งไว้ก็น่าจะเป็นด้วง2ด้วง2ก็ปั้นให้สุดๆเหมือนกัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็ถ้าอยากเห็นต่อไปก็ กดติดตามฮะกดติดตามไว้ กดไลค์กับคลิปนี้ฮะ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับที่รับชม จริงๆก็ คิดว่าน่าจะเล่นต่อไปนะ เพราะว่า มีหลายคนที่เล่นในเซิร์ฟนี้นะก็ถ้ายังไงจริงๆมาจอยกันได้นะถึงเซิร์ฟมันจะเต็มแล้วมันก็สมัครเข้ามาเล่นกันได้แบบเข้ามาดูเข้ามาเชียร์เผื่อมีศึกดวลอะไรจะเข้ามาได้ดูได้แบบสดๆเลยเนาะ ถ้ายังไงก็รบกวนติดตามด้วยนะฮะ เอาไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับฟัง ไปละแล้วเจอกันสวัสดีครับ